สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงทั่วไปเป็น general reading นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ 2564 นะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นงานเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภความรักการเรียนด้วยนะคะ น้องๆนักศึกษาเผื่อมีน้องๆมาฟังด้วยนะคะ ช่องนี้ แต่ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว นำเอาแต่สิ่งที่ดีๆไปปรับปรุง adapt ใช้นะคะ ถ้าตรงก็ถือว่านั่น แต่ถ้าไม่ตรงเราก็ควรที่จะปล่อยผ่าน เพราะว่า มันไม่ใช่ดวงของเราแบบ 100% คนเดียว อะไรอย่างนี้นะคะ น้องคนวันอาทิตย์มีเยอะแยะมากมาย อาจจะตรง บ้างไม่ตรงบ้างเป็นบางส่วน be flexible นะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆ โอเค มาดูนะคะ เพื่อนๆคนที่เกิดวันอาทิตย์ดวงเราจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เห็นในเดือนเมษาดวงปังมากเลยนะชาววันอาทิตย์ ขอ energy ของชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนพฤษภาค่ะ ว้าว มากับ The Star เลยนะคะ ใบแรก <laughs> ไงเป็นงั้น 3 ดาบ Devil บางคนเผชิญอยู่กับ ปัญหาที่เกี่ยวกับความผิดหวัง ความรักนะคะกำลังเยียวยาจิตใจอยู่นะคะ Page of Swords King of Cups The World Three of Cups Five of Wands Hierophant High Priestess โอ้โห เดือนพฤษภาคมอารมณ์เซนซิทีฟในเรื่องของจิตใจเยอะมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ การเข้าถึงจุดสูงสุดในเรื่องของธรรมะ การเข้าถึงจุดที่ลึกสุดในเรื่องของ จิตใจหรือว่าจิตวิญญาณนะคะ โอเค ขอเสริมอีก3ใบนะคะ ความรักมันเด่นชัดมากนะ ใครมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า ความรักที่เป็นความลับ หรือว่ารักที่มันเจ็บปวดอาจจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ เนาะ ในเดือนนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ แปดคทา ว้าว The Emperor แต่สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับคุณมากๆคือการงานนะคะ การงานมาเลย นะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบ ให้กับชาววันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะ คุณได้ พระพิฆเนศนะคะ คุณได้พระพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวหมอโบขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์คือคุณได้ The Star นะคะคือไพ่ที่งดงามมากนะโอเคก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะคะชาววันอาทิตย์สีประจำตัว แน่นอนเป็นสีแดงนะคะ คือหมอโบไปค้นมาอีกตำราหนึ่งนะคะเพื่อมาแชร์แบ่งปันเขาบอกว่า ชาววันอาทิตย์นะคะจุติมาจากเมืองอะไรคะกลิงคานนะคะ มันมีตำนานอะไรบางอย่างนี่แหละแต่ว่าตำนานตำราว่าเนี่ยคือเป็นคนที่ใจแข็งมาก ใช่หรือเปล่าคะใช่ไม่ใช่คอมเมนต์ด้วยนะ ก่อนที่จะไปพิมพ์คำ อธิษฐานสู่พิมพ์เขียว นะคะ เป็นคนที่ ใจร้อนนะคะแต่โกรธง่ายหายเร็วนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเป็นคนที่แบบ มีความ เครียดแค้นน่ะอย่าไปทำอะไรฝังใจชาววันอาทิตย์เด็ดขาดนะเนี่ยโกรธจัดเลยนะเนี่ย <laughs> ซึ่งเดือนนี้คุณโกรธจัดมากกับใครสักคนหนึ่งนะเจ็บฝังใจแต่บางทีแบบ ใจร้อนนะถ้าบางทีโกรธแล้วก็หายเร็วนะถ้ามาง้อฉันอย่างเงี้ยนะคะ บูรพาอาจารย์นะคะกล่าวขานทำนายไว้แต่โบราณกาลหญิงชายใดนะคะเกิดวันอาทิตย์มักจะ เป็นคนที่ง่ายๆนะคะแต่บางทีก็สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายนะคะไม่คิดเสียดายทำคุณ กับใครเหมือนไฟตกน้ำ รักง่ายหน่ายเร็วน้ำใจซื่อตรงคงสัตย์ต่อมิตรไม่คิดเอาเปรียบ เทียบได้สมณะ ไม่คละ อบายหมายความว่าอะไรไม่คละอบายเงินทองไว้ใจได้ผู้คนศรัทธาแต่จะพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่โยกย้ายหลายคราจนกว่าจะได้ดีปัญหา มากมีเอาตัวรอดได้แม้มีคดีความแต่หวังพึ่งญาติไม่อาจสมหวัง ตัวเองพลาดพลั้งลุกได้ด้วยตัวเองไร้คนนำทางหรือนำพา นามเปรียบ นั้นหนา ว่าดั่งพญาครุฑ บินขึ้นสูงสุดมองการไกลกว้าง เหมือนคำพังเพยเหมือนคำกรมาเลยนะคะตำรานี้ แต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะอันนี้เอามาแชร์เฉยๆแม่นไม่แม่นก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะทีนี้เรามาเข้าสู่ศาสตร์ของไพ่ทาโร่กันนะคะ สิ่งที่เด่นของคุณในเดือนนี้แน่นอนความมี เสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะชาววันอาทิตย์เดือนนี้มีออร่ามากออร่าจับมากๆนะคะ คือเจ้าชะตาเนี่ย ถือ The Star ไว้อยู่บางทีคุณอธิษฐานขอพรคุณขอให้เจอเรื่องดีๆคุณขอให้เรื่องมันคลี่คลายไปจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเข้าไปสู่ช่วงของการทำบุญนั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าศึกษากฎของแรงดึงดูดธรรมะจักระอะไรไปซะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความหวังนะคะ ความหวังความศรัทธาความสำเร็จความสมดุลชื่อเสียง หรือการชำระล้างจิตใจ การให้อภัยก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดมาจนถึงวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง 70% เริ่มตั้งแต่ 50% ขึ้นไปเลย แทบทุกวันเลยอะนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ หลังจากเดือนเมษามาเนี่ย นะคะ ดังนั้นไม่แปลกที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค เราจะพบกับความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ในเดือนพฤษภาคม แต่เต็มไปด้วยความศรัทธา ความหวัง ความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะคะ ความสามารถในการใช้จินตนาการ หรือ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็ได้ที่มาจาก inner ข้างในของคุณนะคะ แต่เดือนนี้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะมาแรงมาก แล้วงานของคุณจะ flow มากๆ ถ้าใครที่มาสายนี้นะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์จะปังมากๆ รุ่งเรือง แล้วก็มีชื่อเสียงได้ มี The World เข้ามาด้วย หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บวกกับจินตนาการของคุณเข้าไป ความมี passion ของคุณเข้าไป คุณจะปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเองเนี่ย ถ้าจะเอาผลงานออกสู่สาธารณะเนี่ยจะมีชื่อเสียงได้นะคะ หรือว่า เป็นที่รู้จักนะคะ สินค้าหรืออะไรต่างๆนานาขายของออนไลน์นะ หรือเป็นคนแบบอยู่ดีก็มีคนรู้จักมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันอยู่ก็ มีมิตร มีคนรู้จัก มีแบบรู้สึกว่าออร่าจับนะคะ ดึงดูดคนให้อยากเข้ามารู้จักเราอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ในทางด้านของอารมณ์เนี่ย เหมือนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสุข แล้วก็สมดุลเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้ชำระล้างจิตใจ แล้วก็ให้อภัยในเรื่องราว ที่มันผ่านมาในอดีตนะคะ มีพลังศรัทธา ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมสิ ไปซะอย่างเงี้ยนะคะ แต่หมอโบมองเห็นว่าบางท่านนะ ไม่ใช่ทุกคนกำลังจะจบความสัมพันธ์ที่ไม่ดี นะคะ ซึ่งมันดีแล้วนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นมันดีแล้ว คือหนึ่ง สิ่งนี้มันอาจจะไม่ดีกับชีวิตเรา เจอคนที่ไม่ดี มีอีโก้ เอาเปรียบ หรือว่า มีแต่ผลประโยชน์ หรือมัน unhealthy relationship หรือว่าเพื่อนไม่ดี สังคมไม่ดี หรือสถานที่ที่ไม่ดี หรืออะไรที่คุณ อาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตคุณน่ะนะ คุณจะเจ็บปวดอยู่ที่จบที่ออกมา แต่คุณจะจบแบบผู้ที่มีชัยชนะนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากเรื่องราวที่ไม่ดีได้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่หมอโบมองว่าคุณจะกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ข่าวดีเนี้ยมันจะทำให้คุณได้เฉลิมฉลอง บางคนได้งานใหม่ บางคนมีเกณฑ์ เดินทาง บางคนได้ข่าวต่างประเทศ หรือว่าทางไกล หรือคนรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะ แต่สิ่งที่ระวังคือเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นถ้าใครที่มีคู่มีความรักอยู่นะคะเนาะ หรือว่ามือที่3อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สิ่งนี้นะคะ ถ้าใครที่รักสามเศร้ามันกำลังจะจบได้ด้วยดี หรืออะไรที่ไปเจอเรื่องไม่ดีนะ มันกำลังจะจบได้ด้วยดี คุณควรที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วก็ ให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเรา มันเป็นบุญอันประเสริฐนะคะ อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ คนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เจอคนที่ จิตใจดีเข้ามา คนที่มีศีลดีเข้ามา ต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นบุคลิกดี เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ มีความรู้ความสามารถเข้ามาในชีวิตคุณ หรือมาแนะแนวในเรื่องของการงาน หรือให้ความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่คบกันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหา เป็นช่วงที่เรา อาจจะเยียวยาแฟนเราหรือแฟนเรามาเยียวยาเรากับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วทำให้ชีวิตเรามันมีความสมดุลขึ้น บางสิ่งบางอย่างอาจจะติดติดขัดขัดแต่มันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆระหว่างเดือนนะคะ แต่ใครที่ทำโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาคุณจะสมหวังนะคะ คุณกำลังจะมีข่าวในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่าโครงการงานใดๆก็ตามที่คุณจะทำหรือว่าทำอยู่มันจะจบได้ด้วยดี แล้วมันจะเหมือนสำเร็จนะคะ แล้วก็แบบมีชัยชนะเกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้น มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น การงานของคุณจะราบรื่นมากๆ แต่ควรระวังการมีปัญหา เล็กๆน้อยๆนะคะ กับหุ้นส่วน ถ้าคุณมีหุ้นส่วนควรระวังปัญหาหรือว่าอีโก้นะคะ ก็ได้นะ หรือใครนะคะที่ทำงานอยู่สิ่งที่แบบทุกอย่างมันดีหมด แต่คนที่อาจจะคิดไม่ดีกับเราอะนะคะ มันมีเดวิลกับเจ้าห้าคทาอาจจะไม่อยากให้ความร่วมมือเราหรือขัดขาเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่คุณทำคือเอาความดีเข้าสู้นะคะ ไม่มีใครจะชนะความดีของคุณได้ หรือทำอะไรคุณได้นะคะ ในเดือนนี้เพราะคุณมีไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นแล้วก็ The High Priestess นะคะ คุณสามารถ connect กับ Spirit หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้นะคะ ในเดือนนี้แบบโดยตรง โดยเฉพาะถ้าใครที่นั่งสมาธินะคะ ในเดือนนี้จะทำให้รู้สึกว่าคุณเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ดีมากๆนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะเนาะ ข้อความนะคะ คือคุณได้ไพ่ ศิลปศาสตร์ หรือไพ่พระพิฆเนศนั่นเอง คือคุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ อยู่สันโดษนะคะ อยู่สันโดษเยียวยาจิตใจตัวเอง หรือซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คือการเข้าไปสู่การค้นหาความรู้ก็ได้นะคะ หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งอย่างจริงจัง การศึกษาในศาสตร์อันลี้ลับนะคะ การศึกษาไพ่ยิปซี โหราศาสตร์ตัวเลขมาด้วยกันเลยเนี่ยนะคะ สายมูเตลูนะคะ ในเดือนนี้ หรือบางคนนะคะกำลังใช้แบบ ศาสตร์อะไรบางอย่างที่จะเยียวยา หรือว่าคุณแบบมีความสนใจด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ น้องๆนะคะ การเรียนดีมากนะคะ มีความสามารถในเรื่องของ การเรียนมีสติปัญญาแล้วก็ความเฉลียวฉลาด อาจจะได้เกียรตินิยมหรือมีทุนไปต่อต่างประเทศ หรือว่าสอบอะไรก็จะผ่านนะคะ ในเดือนนี้ การงาน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีความสำเร็จลุล่วงได้นะคะลุล่วงได้ดีมากๆ ในเรื่องของการงาน มี The World เข้ามานะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ แล้วก็เหมือนอธิษฐานขอพรอะไรไว้คุณจะได้พรนั้นนะคะ งานจะออกมาดีนะคะ มีผู้ใหญ่เห็นในผลงานการงานราบรื่นนะคะ มีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการงาน แต่ระวังในเรื่องของอะไรที่แบบอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะเนาะ จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการงานแหละ มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการไป หาความรู้เสริมเพื่อเพิ่มความชำนาญให้กับสายงานที่คุณทำผู้ใหญ่เอ็นดูด้วยนะคะ เนาะการเงินนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่เห็นไพ่เงินขึ้นนะคะไม่เห็นเหรียญขึ้นแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะสมถะหรือว่าไปเรื่อยๆก็ได้นะคะการเงินอาจจะ ไม่มีความละโมบโลภมากในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่อย่างใดในเดือนนี้ แต่ให้ระวังนะคะในเรื่อง ของความจริงอาจจะ ประมาณว่า ในเรื่องของการเงินอ่ะ ก็คือให้อย่าละโมบโลภมากอ่ะนะคะ <laughs> คืออย่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวหมอหาคำพูดก่อน คือไม่ควรเสี่ยงนะคะในเดือนนี้ไม่ควรเสี่ยงแล้วก็ ไม่ควรที่จะ อยากได้มากเกินกว่าที่เราต้องได้อย่างเงี้ย มันแบบมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปก่อนอย่าเพิ่งแบบจะก้าวกระโดดหรือแบบนั่นมันจะทำให้ผิดแผนนะคะไปซะประมาณอย่างเงี้ยเป็นคำพูดที่ดีกว่าเนาะ สุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยรู้สึกว่า อาจจะต้องพักผ่อนนะคะอาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะเยียวยาทางจิตใจด้วยหรือว่า มีโรคซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนาะความรักเนี่ย เฉื่อยชานะบางคนที่มีคู่อยู่อาจจะเฉื่อยชาซึ่งกันและกันทั้งที่คิดถึงกันนะคะส่วนคนที่เป็นคนโสดmanifest ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอเนื้อคู่นะอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาจะเป็นต่างชาติหรือคนอายุที่ต่างกับเราหรือมีอายุมากกว่าเราก็ได้นะคะเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือราศีเมษก็ได้นะคะส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสามารถที่จะจบลงได้ด้วยดีในเดือนนี้ส่วนความรักที่คุยกันอยู่ที่ดีลกันอยู่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าทะเลาะในสิ่งที่จุกจิกหึงหวงหรือมีอารมณ์แบบโมโหฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยมากมายเกินไปนะคะผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยควรที่จะอลุ่มอล่วยนะคะแต่ในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์ข่าวดีๆเข้ามาอยู่นะคะคนโสดอาจจะผ่านเพื่อนก็ได้นะคะเข้ามา ขอดูไพ่ความรักต่อ3ใบนะ สุขภาพนะ บางคนเป็นภูมิแพ้หรือว่าอะไรแบบโรคเก่าๆกลับขึ้นมาหรือเกี่ยวกับอวัยวะอย่างนี้ก็มีนะคะ Passion ระวังแบบเข้ามาแบบลุ่มหลงแค่เซ็กหรือว่าต้องการผลประโยชน์เรื่องอย่างว่าด้วยก็ได้นะคะแต่คนที่เข้ามา คุณอาจจะเพิ่งไปมองเขาแบบนั้นคุณอาจจะคิดว่าโอเคมันมี passion จริงๆมีแรงปรารถนามีแรงดึงดูดมีแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันน่ะรู้สึกเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย Intersection บางคนก็เหมือนรู้สึกว่า ไม่รู้จะไปทางไหนกับชีวิตในเรื่องของความรักดีนะคะ เนาะระวังอย่าเครียดมาก Destiny คนที่เราดิวอยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าใครก็ตามนะคะเขาเป็น Destiny นะคะเป็นโชคชะตานำพามานะคะให้เจอคนแบบนี้นะคะการกระทำแบบนี้เรื่องราวแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากจักรวาลนะคะเนาะดังนั้นพยายามคิดดีทำดีส่งแรงอธิษฐานดีๆนะคะเนี่ยในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ให้เจอแต่คนดีๆแต่หมอโบมองว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณเขาเป็นคนดีนะเขาเป็น King of Cup เป็นคนดีจิตใจดีอ่อนโยนแล้วก็มีคุณธรรมด้วยนะคะ เนาะ แล้วก็มา Heart Oracle อีกปิดท้ายนะคะ1ใบ เอ้ย3ใบ คนที่เข้ามาบอกไปแล้วนะคะมีธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ Control พยายามที่จะควบคุม Control อารมณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามโดยเฉพาะความคิดกับคำพูดนะคะจะสำคัญมากความคิดเราคิดสิ่งใดเราก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะดังนั้นพยายามคิด มันจะยากคุณก็ต้องพยายามที่จะฝึกคิดดี นะคะคิดบวก พอคุณคิดบวกเป็นแล้วเรื่องดีๆมันจะเข้ามาเองคนบอกว่าเอ้ยมีแต่ส่งว่าเราจะสำเร็จเราจะสำเร็จแล้วมันจะสำเร็จจริงไหมอย่าคิดอย่างนั้นเลยคุณทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่ถ้าคุณแค่ลองพูดลองคิดลองพิมพ์แค่ครั้งเดียวอ่ะมันไม่เกิดผลนะคะแล้วคุณก็แบบใจออกอันนี้มันไม่ใช่การพยายามแล้วนะคะทุกอย่างมันก็ต้องมีการพยายามมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะคะการทำความดีก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่คุณจะมีความสุขเวลาที่คุณได้ทำแล้วคุณเป็นสิ่งนั้นจริงๆนะคะ รู้จักเรียนรู้แล้วก็สังเกตอะไรรอบข้างเป็นสัญญาณบอกในเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มากๆนะคะเซนส์มากๆไม่ว่าจะเป็นมาจากความฝันไม่ว่ามาจากจะเป็นแบบ สิ่งที่เห็นรอบตัวรอบข้างหรือว่าหน้าจอมือถือมันเป็นเหมือน บางอย่างลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่จะมาบอกคุณ guideline นำทางคุณนะคะให้แบบได้รับคำตอบอะไรบางอย่าง นะอย่าสิ้นหวังนะคะอย่าสิ้นหวัง แล้วก็ คุณจะเจอกับผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณหรือเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือผู้คนเพราะเป็นไพ่พระมานะคะช่วยเหลือคนอื่น หรือ ปิดทองหลังพระหรือทำอะไรที่ ทำให้จิตใจเราดีแล้วมันมีประโยชน์ต่อสังคมอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้ในเวลาเดียวกันด้วยสิ่งที่สำคัญ control ในเรื่องของอารมณ์อีโก้เยอะๆนะคะอย่าทะเลาะกันนะ อาจจะมีแบบเหตุให้ทะเลาะแต่เรา control ได้มันจะเรื่องเล็กจะไม่ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ โอเคกรุณาพิมพ์คำว่าเนี่ย The Star มาเลย ขอบคุณจักรวาลกับความหวังและปรารถนาเดี๋ยวเอาใหม่ขอบคุณจักรวาล กับความหวังและแรงปรารถนา ที่จะพบกับความสำเร็จของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะอยากได้อะไรเราพยายามปักหมุดไว้ที่พิมพ์เขียวของเรานะคะ ใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วก็พลังแห่งจิตใต้สำนึกเยอะๆนะคะ นี่คือช่องของเรา โอเคนะคะ ยังไงหมอโบก็ขอให้ทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนจงโชคดี มีแต่ความสุข แล้วก็ผ่านพ้นช่วง ที่เลวร้ายในชีวิตไปได้ แล้วดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามา คนดีๆเข้ามานะคะ เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ขอบคุณมากมาย ขอให้โชคดีนะคะ love love ค่ะ